นั่งลง วันนี้จะไปไหน หืม วันนี้จะออกข้างนอกเหรอ วันนี้ให้ออกประมาณบ่ายโมงนะลูก โอเคนะ บ่ายโมงวันนี้ โอเคนะ หืม โอเค ช็อกโกแลต เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม เอา สาม หนึ่งสองสาม ออกมาเร็ว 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 ไป ไปลูกไป ไป ออกไป ไป ไป เออ ไป ไป ไป